น้องพริมแอบเล่น iPad เหรอคะ ใครอนุญาตคะ
เปล่าค่ะไม่ใช่เลยจูเราหาเลือกหาชุดสวยๆจากร้านอื่นเขาเรียกว่า
อะไรคะ
แคมูนช็อปเอ๊ะ CareMoon Shop ทำไมชื่อคุ้นๆนะ
ชื่อคุ้นๆเหรอ
แคมูนเปิดร้านเหรอ
ไหนดูสิ อ่ะฮะใช่ร้านคุณแม่ไหมดูสิเนี่ย มีรูปน้องพิมพ์อยู่ในร้านด้วยแสดงว่าต้องเป็นร้านคุณแม่แน่นอน
แค มูน
ขายอะไรบอกท่านผู้ชมสิ
ชุดว่ายน้ำเด็กจิ๋วกำลังเลือกซื้อชุดว่ายน้ำจากร้านแคมูน
อ่า ตอนนี้นะคะ เริ่มต้นจุดเริ่มต้นก็คือคุณแม่สั่งชุดว่ายน้ำแบบที่น้องพิมพ์เขาไปว่ายตามสวนน้ำที่ทะเลอะไรแบบเนี้ย
สั่งซื้อ นี่
ที่เป็นแขนยาวขายาวมีหมวก แล้วมีคนอยากได้เยอะมากเลยแล้วก็เลยแบบว่า
นี่นะดูสิ
อืม ใช่ค่ะ ก็เลยอยากจะสั่งบ้าง คุณแม่ก็เลย
ไม่
สั่งมาให้พิมพ์ใหม่เพราะตัวเก่าคับและใส่ไปสองล็อตละ
คน
ก็เลยสั่งมาเผื่อขายด้วย คนที่ไม่สะดวกสั่งเองจากเมืองนอกหรืออะไรอย่างเงี้ย จะได้แบบเออมาซื้อจากเราได้ง่ายๆ ดีไหมคะ สนใจไหมคะ ชุดว่ายน้ำ
เร็วๆเชมบอกว่าจะขายชุดไดโนเสาร์เร็วๆนี้
อ๋อเนี่ยค่ะ ชุดไดโนเสาร์ที่น้องพิมพ์ใส่ขี่อ่ะ
อ่า
ที่วันนั้นเอาไปให้พี่บี้ตัวหนึ่งด้วย ตอนนี้กำลังเดินทางจากโรงงานที่จีนมาไทยแล้วนะคะ อีกไม่นานก็จะมีวางจำหน่ายในร้าน CareMoon Shop แล้ว นี่ร้านแคมุน CareMoon Shop พิมพ์ว่า ดับเบิลยู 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 จุด แคมูนช็อป ดอท คอม ได้เลยค่ะ ชุดว่ายน้ำนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด ห้า แบบที่คุณแม่เอามาขาย ห้า แบบก็จะมีแบบนี้ แบบนี้ อ่า สีฟ้าอันนี้เหมาะสำหรับเด็กผู้ชายค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ อันนี้ ก็จะมีสีชมพูด้วย เหมาะสำหรับเด็กผู้หญิงมีหลายไซส์แล้วทุกชุด ทุกชุดจะมีหมวกให้ด้วยค่ะ
ผู้ชมคะชุดว่ายน้ำของร้าน CareMoon Shop ทุกชุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดไหนนะคะผ่านการรับรองจากเด็กจิ๋วมาแล้วนะคะแต่ได้ดีเยี่ยมไม่ขับไม่อะไรเลยใส่แล้วปุ้งพุ่งปิ้ว
อะไรพุ่งคะ
ยังกับจรวดนะคะ
อะไรพุ่งคะ
แล้วพอพอเสร็จชุดว่ายน้ำก็จะลอยละลิ้วละลู่ไปมาค่ะมันจะไม่จมเลยนะคะรอบๆนี่คือไม่ได้โมนะคะพูดจริง
โมโม
โมค่ะโมค่ะโมค่ะ
ค่ะโมค่ะเดี๋ยวน้องๆงงใส่แล้วคิดว่าลอยแล้วไม่ว่ายไม่ใส่ชูชีพไม่ได้นะคะ ชุดนี้คือที่คุณแม่สั่งมาเนี่ยดีตรงที่เป็นผ้าหลักกันรังสี ยู วี แล้วก็มีแขนยาวขายาวแล้วมีหมวก
มาลอยปลิวปลิวปลิวกับพุ่งเที่ยวไปจรวดเลยแล้วไม่จม
ไม่ใช่ค่ะสามารถเล่นทั้งวันที่สวนน้ำหรือที่ทะเลได้โดยไม่ต้องกลัวดำ ไม่ใช่ว่าลอย ชิวๆอะไรนี่อ่านี่มีคุณแม่มีตัวอย่างชุดที่น้องพิมพ์ใส่มาให้ดูกันด้วย นี่นะคะใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
อ่าเล่นน้ำได้ทั้งวันไม่ต้องกลัวเลยว่าจะดำนะคะ แล้วก็
นี่ดำแล้วเนี่ยเด็กจิ๋วดำอยู่เนี่ย
ฮะ
ดำแล้วเนี่ย
ดำแล้วใช่ไหม
อืม
ไปที่ CareMoon Shop ข้างในเด็กจิ๋วงงมากเลย
เออจะซื้อจะไปดูของในร้าน CareMoon Shop นะคะ
ใช่
ก็เข้าไปในเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท แคมูนช็อป ดอท คอม ได้เลย หรือไปที่ Facebook Facebook แล้วก็พิมพ์คำว่า CareMoon Shop แบบนี้ ก็จะเจอ Facebook ของคุณแม่ ก็จะมีชุดมีรูปน้องพิมพ์อยู่ อยากได้ชุดไหนก็ทักมา อ่า ทักหลังไมค์มาแล้วเดี๋ยวเราก็จ่ายตังกันแม่ก็ส่งปึ๊บไปเลย ตอนนี้ยังไม่เปิดตัวมีคนมาซื้อแล้ว ขายไปแล้วหลายชุดเลย รีบๆนะคะ เดี๋ยวหมด ถ้าหมดต้องรออีกนานเลย เพราะว่าเวลาแม่สั่งทีมันก็นานมากเลยกว่ามันจะมาส่งอะค่ะ เพราะว่าชุดชุดเดินทางมาไกลมากเลยค่ะ นั่งเรือมา เอ้ยหรือนั่งรถคะ มาจากเมืองจีน
ท่านผู้ชมสงสัยไหมคะว่าตุ๊กตาตัวนี้คืออะไรคะใคร
สงสัยมากเลยค่ะกอดอยู่เนี่ยค่ะ
ใครยังดู ใครยังไม่ได้ดูไปดูรีวิวไปดูรีวิวเลยนะคะก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลย
อ่าไปดูรีวิว
ไม่มีกฎยังไม่มีกฎนะ
ไม่มีกฎไม่มีกฎ ไปดูที่ช่องเด็กจิ๋วนิวทอยนะคะ เขารีวิวแล้ว ตัวนี้ชื่อว่านมสด อ่า
เขาคือน้องชายหนู
น้องชายตัวใหม่เพิ่งได้มาเอง อ่ะ แม่นี่สนใจแต่นมสดไม่เห็นสนใจร้าน CareMoon Shop เลยอ่ะ ช่วยค้าขายหน่อยสิคะ
ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเชฟมูนได้ตกงานแล้วค่ะว้าไล่เชฟมูนออกจากบริษัทแล้วนะคะเชฟมูนเลยต้องมาขายของ
จริงๆนะ ตอนนี้ไม่ได้ทำงานบริษัทป๊าป๊าแล้ว เลยต้องมาขายของเนี่ย หารายได้เล็กๆน้อยๆเอามาใช้จ่าย โอเคไหม
เย้
ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะคะ
แคมูนโดนแคมูนโดนไล่ออกแคมูนโดนไฟฟ้าไล่ออกแคมูนโดนไฟฟ้าไล่ออก
แคมุนโดนป๊าป๊าไล่ออก
แล้วจะดีใจทำไมคะ
เขาไม่เข้าใจ <laughs>
แคมู
<laughs>
อ่าอ่าอ่า
นโดนไฟฟ้าไล่ออก
อย่าลืมนะคะ ขอฝากร้าน CareMoon Shop ด้วย แล้วก็ใครอยากจะให้เอา item ไหนมาขายก็แนะนำมาได้ เพราะว่าอันที่คุณแม่เริ่มเอาเข้ามาขายเนี่ย ก็จะเป็นอันที่คุณแม่เคยซื้อมาให้น้องพริมใช้แล้วว่ามันดี คุณภาพดีถึงแม้มันจะเป็น
นี่ไงเยลโล
เออเออถึงแม้ว่ามันจะมาจากเมืองจีน แต่ว่าพิสูจน์เคยใช้มาแล้วสองอยู่สองชุดมันดีก็เลยแบบเออเอามาขายโอเคอะไรอย่างนี้เนาะ
โอเค โอเคนะคะ เดี๋ยวฝากซื้อกันเลยเยอะๆนะคะ ซื้อแบบทีนึงเลยร้อยชุดเลยนะคะ
อุดหนุนอุดหนุนคุณแม่หน่อย
เด็กเด็กเด็ก เด็กจิ๋วจะได้มีเงินไปซื้อค่าขนมให้โรงเรียนเยอะๆทุกวันทุกวันเลย
เออถึงได้เยอะแค่ไหนแม่ก็ให้ไม่เกินยี่สิบบาทต่อวันนะคะ เพราะว่าถ้าทำตกหายแล้วมันจะเสียดายไป
นอกจากเด็กจิ๋วชิวเอาแล้วมีอีกตั้งสี่ช่องนะคะช่องที่หนึ่งค่ะ ช่องเด็กจิ๋วนิวทอยนะคะช่องที่สองช่องเด็กจิ๋วแอนด์ด็อกเตอร์กอนนะคะช่องที่สามค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่สี่ค่ะ Small World นะคะมีตั้งสี่ช่อง คือน้ำพิมฝากเพื่อนๆ subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะ บ๊ายบาย